มาพบกันอีกแล้วนะคะ เพจ3เมื่อกี้เพจ2แล้วก็เพจ1แล้ววันนี้นะคะเรามาดูหน้าตา
มาดูหน้าตามาดูหน้าตา
นี่ เห็นได้มีแพนด้า
เป็นเห็ดสองเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเราก็มาจะ
แต่เสียดายนะคะที่เราไม่มีผักอะไรเลยอ่ะ
เราจะมากินแล้ว
ให้กี่คะแนนคะ
ให้กี่คะแนน
เต็ม10ค่ะ
อร่อย
เต็ม10กี่คะแนน
10 คะแนน
โอ้โห ฝีมือตัวเอง ไหนพี่ขอชิมหน่อยตากล้องขอชิมหน่อย
จึกไปหน่อยครับ
ตากล้องจะชิมแล้วนะ
เดี๋ยวครับไปเอา
อ๋อเอาไปเอาช้อนไปเอาให้
ไม่ใช่ พูดไม่ถูกอะ
กระดาษทิชชู่
ไม่ใช่
ถ้วย
ใส่ไปครั้งแรก พูดไม่ร้อนพูดไม่ออก
พี่ไม่รู้อะพี่ไม่รู้เรื่อง
น้ำปลา
มันเค็มเหรอ จืด
จืด
โอ้ยจืด
ทำจืดไปหน่อยพอดีอยากทำให้มันเร็วๆให้พี่กีดูไง มันก็เลยจืดไปหน่อย จืดไปหน่อยหรือว่าพอดี
จืดไปหน่อยนัดไปเอาดิ
ยังไม่ได้ชิมเลย
มานี่สิครับมานี่มานี่
มันจืดไปหน่อย
มานี่ครับมานี่ครับ
ไปเอาซอสต่อ แม่งโคตรจืดเลย แล้วทำไมไม่ใส่น้ำตาลนิดนึงเนี่ย
ผมไม่อยากใส่น้ำตาลครับผมอยากรีบแต่ คุณชายราโสมเขาทำไม่เป็นผมก็เลย รีบ
โอ๊ยพอแล้ว
แต่จะให้แม่สอนนั่นน่ะ
โอ้ยแม่สอนให้ก็ได้
มาชิมก่อนนะ
คุณไม่เอาจริงแล้วนะ
การทำ
เก่งก็น่าเชื่อเลยนะ ไม่เอาเลย
ถ่ายดิถ่าย
โอ้ดูฝีเท้าของแก
มาให้อีกหน่อย
อันนี้เราควรไปทำเละมันจะได้หายร้อน
โอเค
ขอชิมใหม่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่เรียก ฮะ
ไปอาบน้ำสระผมได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเหรอ
แป๊บอีกนะ
ยังไม่ทำมันมากแล้วก็
มา
อร่อยใช่ละ
น้องถ่ายสิ เดี๋ยวมันร่วง มา แทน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 
ไม่เหลือให้ด้วยนะมึง
เย้
กดไลค์เต็ม10ไหมครับ
9.5
เจ๋ง
5% คือว่าไม่มีพวกของตกแต่งไง
ใช่ครับ
คุณกินเยอะเปล่าผมยังไม่ได้แดกสักคำนะครับ
ครับคุณที่คุณทำไม่เป็น
ทำเป็นครับ
คุณทำไม่เป็นตั้งแต่แรกผมเลยสอน
เพิ่งทำเป็นเมื่อกี้
คุณเรื่องคุณ เรื่องพึ่งไอ้เหี้ย
อะไรเรื่องพึ่ง
อะไรวะจำไม่ได้
เมื่อวานยังพูดอยู่เลย
คนที่กากของฟางครับ
ไม่ใช่
ไข่เจียว
นี่เมื่อกี้เราเล่นทำอะไรได้
แก๊สยังเปิดไม่เป็นนะครับ
ก็พอดีว่าแก๊สที่บ้านมันเหนียวอะนะ
มันมีแต่แข็งให้เลือก
กินเร็วๆสิครับ
ว้าย เร็วๆเดี๋ยวตากล้องต้องไปอาบน้ำแล้ว อาบน้ำสระผมเดี๋ยวมาเล่นอีก โอเคบอ
ไม่เล่น มาเล่นพรุ่งนี้ มาเล่นวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้
ฟางกับเรย์ได้กินสไปซ์
กูไม่ให้มึงกิน
พี่ฟังจะกลับมาใช่ปะ
เออ
อู้น่ากินสิน่ากินน่ากินไข่เจียว
พี่ว่ามัน